สวัสดีครับ สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับพี่จินอีกแล้วนั่นเองวันนี้พี่จินเข้ามากับตู้ที่เข้ามาใหม่ ซึ่งตู้นี้นะผมเป็น Free Fire Collab Demon Slayer นั่นเองอ่าซึ่งชุดที่คุ้นเคยก็คืออิโนสุเกะนั่นเองอ่าอิโนสุเกะจะมาแบบไหน มาแบบตู้แบบอะไร เดี๋ยวคลิปนี้ตอบโจทย์นะผมมาแต่ก่อนไปดูคลิปฝากน้องๆกันกดไลค์กด sub กดติดตามกดละหนึ่งติดตามกันด้วยนะครับผมเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆและกิจกรรมใหม่ๆที่จะเข้ามานั่นเองมา
Okay.
เปิดมาผมหน้าไฮไลท์กิจกรรมก็มีอิโนสุเกะนี่เลยนะผมนี่เพกอิโนสุเกะและท่าทางของน้องนั่นเองอ่า Free Fire Collab Demon Slayer ตั้งแต่วันที่ สาม ตุลาไปจนถึงวันที่ ยี่สิบห้า ตุลากันเลยทีเดียวนะผมแต่มีประเด็นดราม่าซึ่งแพงจะแพงขนาดไหนไปเดี๋ยวพี่ไปดูพร้อมๆกับน้องๆกันเลยไปวันนี้พี่ก็เตรียมงบมาประมาณอ่าหนึ่งร้อยหกสิบห้าเพชร
What? What the fuck?
ถ้าไม่พอเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่เออ <laughs> มาเข้ามาหน้าตาตู้ก็ประมาณนี้นะผมเป็นตู้การันตีนั่นเองเออซึ่งภายในตู้นี้ก็เหมือนตู้ทั่วๆไปนะผมเลือกสองสิ่งที่ไม่ต้องการเอาออกนั่นเองมาแต่ก่อนไปดูมาดูชุดกันดีกว่านะผมชุดก็พี่ว่าน่าจะซ่อนเกราะนะเฮียชุดอย่างเท่อะมันแบบเป็นกล้ามกล้าม สามดี เหรอ กางเกงถือว่าเหมือนอยู่นะครับผมกางเกงกับหัวอ่าได้อยู่รองเท้าก็ติดกับกางเกงไปเลยนะและนี่ก็จะเป็นท่าทางของอิโนสุเกะนั่นเองอ่าซึ่งเป็นท่าอะไรไม่รู้พี่ลืมซะแล้วมาด้วยกล่องศพและก็กระเป๋านั่นเองกระเป๋าก็ประมาณนี้หนึ่งสองสามกระเป๋าอะไรวะมากฎกติกาในการเล่นนะผมสุ่มครั้งแรกเก้า สิบเก้า สี่เก้า เก้าเก้า หนึ่งร้อยเก้าเก้า สามเก้าเก้า เจ็ดเก้าเก้า หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้าเพชรเฮ้ยราคามันโดดเกินบางทีอ่ะเออพี่ว่าทำไมเขาดราม่ากันจังแบบหนึ่งเก้าเก้าไปสามเก้าเก้าไม่พอนะมันกระโดดไปเจ็ดเก้าเก้าเลยคิดดูโอ้โหโอ้โหอย่างว่าแหละคือแบบอ่ามันเป็นอนิเมะที่ดังอะนะ <laughs> ต้องทำใจมาเลือกสองสิ่งที่ไม่ต้องการนะผมจัดไปครั้งแรกออกไอ้หน่อยเลยเอ้ยครั้งแรกมามาเอ้ยเอ้ยไอ้ห่าเอ้ยอุตส่าห์ดีใจเหรอเมื่อกี้ตาแบบตาลุกวาวนะ <laughs> มาผมครั้งที่สองสิบเก้าเพชรจัดไปสิบเก้าครั้งสองครับผมเฮ้ยท่าท่าโอเคโอเคได้ของสดมาโอเคอ่ะมาสี่เก้าครับผม จัดไป ครั้งที่สามฮึบฮึบ <laughs> เลย เอาเกินไป ในท่านี่คือแบบก็คุ้มนะได้ท่ามาหน่อยเอ้ยตอนนี้ก็ครั้งต่อไปก็เก้าเก้านะผมเพชรพี่ไม่พอขอแป๊บนึง มา ก็จังหวะนี้ก็เติมมันเป็นที่เรียบร้อยนะผมก็อย่าลืมเข้ามารับ top up กันด้วยนะผมเป็น skin ice wall
Okay.
สายลับนั่นเองแล้วก็เติมครบ เอ้ยเติมสะสมก็อย่าลืมเข้ามารับเพชรแบบฟรีๆกันมาต่อครับผมครั้งต่อไปก็เป็นเก้าสิบเก้า ไปเก้าร้อยเก้าเก้าพี่จะสุ่มอีกสองครั้งนะถ้าไม่ได้ก็คือ ล้มเลิกมาฮึบ มันจี อะไรขนาดนั้นนะเออดีๆครั้งสุดท้ายนะหนึ่งเก้าเก้าฮึบฮึบเฮ้ย ไอ้เหี้ย หนึ่งเก้าเก้ามึงให้กล่องสุ่มเนี่ยนะไอ้ห่า โหครั้งต่อไปก็เป็นเจ็ดเก้าเก้าเลยนะเอ้ยสามเก้าเก้าขอโทษ สามเก้าเก้าพี่กลัวแบบได้กระเป๋านี่คือแบบมันไม่คุ้มนะเออ น้องคนไหนเข้ามาสุ่มแล้วก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะผมว่าหมดกันไม่เท่าไหร่หมดกันกี่เพชรโอ้โห
Okay.
และตัวนี้ตอบโจทย์น้องๆหรือเปล่านะผมก็ อันนี้จะเป็นชุดอิโนสเกะเฉยๆนะผมมันจะมีอ่า ชุดทันจิโร่ตามมาทีหลังนะผมก็สะสมเพชรไว้ได้นะผมมาอันนี้ก็ถือว่าแถมนะกัน จัดมาเก้าเพชรนะผมฮึบฮึบ เอ้ยเฮ้ยมึง มึงจะเฉียดทุกตู้มันไม่ได้นะเว้ยเฮ้ย ฮึบ <laughs> มันก็เกินไป คือมัน เฉียดทุกตู้เลยอ่ะโอ้เกินไปปะ เออก็ประมาณนี้นะผมก็ คิดเอาเองนะผมว่าแพงหรือเปล่าสำหรับพี่พี่ว่ามัน มันก็แพงนะคือมัน ถ้าราคามันไม่โดดแบบสามเก้าเก้าโดดไปเจ็ดเก้าเก้าอ่ะคือมันน่าสุ่มนะแต่นี่มันคือ มันกระโดดไปไกลมากเลยเออ แต่เข้าใจแหละว่าอนิเมะมันดังนั่นเองซึ่ง มันจะแพงนิดนึงค่าลิขสิทธิ์เอ้ยเข้าใจทางทีมงานนะผมโอเค ก็อย่าลืม เข้ามาจัดเข้ามาสุ่มกันได้นะผมน้องคนไหนหมดไปเท่าไหร่ หมดน้อยไหมหรือว่าเหมาหมดตู้อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะผมพี่อยากรู้เหมือนกันว่า ใคร หมดน้อยกว่ากันเออ แบบ มีใครว่าแบบ สุ่มไม่ต้องเหมาตู้อะเออ <laughs> แต่พี่ว่าน่าจะน้อยนะมันต้องเหมาอ่ะ ไม่แน่นะเออดวงพี่อาจจะหมดแล้วก็ได้ <laughs> มาผมก็กิจกรรม เข้าตั้งแต่วันที่สามตุลาไปจนถึงวันที่ยี่สิบห้าตุลากันเลยทีเดียวมีเวลายาวนานพอสมควรนะผมน้องคนไหนชอบก็ อย่าลืม เข้ามาเติมเข้ามาสุ่มกันได้ช่วงนี้ก็ปิดเทอมน้องๆคนไหนแบบ ไม่มีงบก็ทำใจนะผม ไม่เป็นไร แล้วก็นี่นะผมหน้ากากของช่างตีดาบนั่นเอง ใครอยากได้ก็สามารถเข้ามาซื้อได้นะผมในราคาแค่ สองร้อยเก้าสิบเก้า เพชรหรือว่า สามร้อย นั่นเองอ่าก็เท่อยู่นะ จมูกยาวนึกถึงอุซบเลยเว้ย <laughs> มันไม่มีบ้านแบบว่า collab กับวันพีซเนี่ย เอ้ยวันพีซจัดเต็มเลยนะ โอเคผมก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับกิจกรรมวันนี้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปหน้าจะสุ่มคลิปอะไร อย่าลืมเข้ามาดูกัน I say goodbye สวัสดีครับ อย่าลืมเข้ามาเติมนะ แอบตังค์ไม่เอา